และตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในวันนี้นะครับนั่นคือการประกาศผลนะฮะซึ่งจะมีผู้ที่ได้ไปต่อเพียงแค่สามคนเท่านั้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับจากระยะเวลาของการแข่งขันกว่า หก เดือน จากผู้เข้าแข่งขันกว่า สองหมื่น คนทั่วประเทศ นี่คือ สี่ คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
คุณผู้ชมครับ ผลคะแนนโหวตทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากร้อยเสียงในห้องส่ง และอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง เอส เอ็ม เอส และดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ซึ่งเราเก็บคะแนนกันมาตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์หลังรายการ The Star จบ จนถึงวันนี้ตอน หกโมงเย็น และตอนนี้ ผลคะแนนโหวตทั้งหมด อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้ไปต่อโดยที่ผมจะไม่เรียงลำดับคะแนนใดๆทั้งสิ้น ถ้าได้ยินชื่อของคุณผมขอให้คุณเดินไปทางซ้ายสุดของเวที นั่นหมายความว่าคุณได้ไปต่อนะครับ ต้องบอกว่าจากการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับ พวกเขาทั้งสี่คนนะฮะทำผลงานออกมาได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะฮะและก็เหมาะกับการที่ได้เป็นสี่คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่คนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ อย่างไรก็ตามนะฮะนี่คือการแข่งขันนะครับ จะมีเพียงแค่สามคนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ และคนแรกครับที่ได้ไปต่อขอแสดงความยินดีกับนทครับ
คนไทยทั้งประเทศเห็นด้วยกับร้อยเสียงในห้องส่งครับและส่งให้สาวแซ่บคนนี้ได้ไปต่อเป็นสามคนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ดนทพนายางกูล
และคนต่อไปที่จะได้ไปต่อเป็นสามคนสุดท้ายบนเวที The Star ปีที่เจ็ด ขอแสดงความยินดีครับแอมครับ
และนี่คือหนึ่งคนครับที่คนไทยทั้งประเทศอยากให้เป็นสามคนสุดท้ายแอมสิริพงษ์ชูศักดิ์สกุลวิบูลย์
ตอนนี้นะครับเหลือตูมตามและกวางนะครับ สำหรับกวางนะฮะต้องบอกว่าเธอเป็นผู้แข่งขันนะฮะที่ได้คะแนนสะสมกลางสัปดาห์อยู่ในสองอันดับสุดท้ายมาโดยตลอดนะครับแต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อนะครับแล้วก็พยายามฝึกฝนนะครับทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับซึ่งทำให้ผลงานของเธอในทุกๆสัปดาห์นี้เป็นที่ชื่นชอบของคนไทยทั้งประเทศจนเธอได้มายืนเป็นสี่คนสุดท้ายอย่างสมศักดิ์ศรี เช่นเดียวกับตูมตามนะครับที่พิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วว่าเขาเป็นผู้แข่งขันอีกหนึ่งคนนะครับที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทและฝึกฝนอย่างหนักนะครับและตั้งใจทำผลงานให้ดีมาโดยตลอดนะครับ แต่ในระยะหลังๆนะฮะว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะที่ทำให้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งของเขาเนี่ยตกลงมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเมื่อวานครับเขาได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งนะครับมาเป็นอันดับสุดท้าย ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าคนไทยทั้งประเทศ จะเห็นด้วยกับร้อยเสียงในห้องส่งหรือไม่ ตูมตามครับ ยินดีด้วยครับคุณได้ไปต่อครับ นั่นหมายความว่ากวางนะครับคือผู้ที่ไม่ได้ไปต่อในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ผู้หญิงข้างหลังผมนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเมื่อเราได้มองเห็นเธอในครั้งแรกสิ่งที่เราประทับใจก็คือความสวยของเธอ แต่เมื่อเราได้รู้จักเธอเราได้เห็นสิ่งที่งดงามมากกว่านั้นนั่นก็คือหัวใจอันแข็งแกร่ง ลูกสาวคนนี้มุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว และวันนี้ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศได้เปิดรับเธอเข้าไปอยู่ในหัวใจ สาวหวานหัวใจแกร่งคนนี้กวางกรวรรณสุทธิวงศ์ครับ กวางมีอะไรจะบอกกับคนไทยทั้งประเทศบ้างครับ
กวางขอขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะ ที่ให้โอกาสกวางได้มายืนตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนแฟนแฟนเดอะสตาร์ทุกคนค่ะ ที่ให้กวางได้มายืนเป็นสี่คน ได้มาใช้นามสกุลเดอะสตาร์แค่นี้ก็ ดีใจที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่โจ้พี่ม้าพี่เพชรค่ะ ที่ที่คอย ให้คำแนะนำหนู แล้วก็สอนหนูตลอดค่ะ ขอบคุณคุณครู ขอบคุณพี่ทีมงานทุกคน แล้วก็ขอบคุณที่ ที่มาฟังหนูร้องเพลงค่ะ ขอบคุณค่ะ
กวางกรวรรณสุทธิวงศ์ครับ และความแข็งแกร่งนี้ ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าเธอได้รับมาจากบุคคลสองท่านนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องกวางครับ คุณพ่อสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ คุณพ่อ อยากจะบอกอะไรกับลูกสาวบ้างครับ
พ่อภูมิใจมากแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ ก็ ขอบคุณทาง พี่โจ้พี่ม้าพี่เพชร แล้วก็คุณบอยนะครับที่ให้โอกาส สาวแกร่งกตัญญูคนนี้ขึ้นมายืนบนเวที อันนั้นคือสิ่งที่ผ่านมาแต่ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้โอกาสกับเด็กคนนี้ต่อไป ที่เป็นหญิงแกร่งหญิงสู้ก็คือ ได้มีโอกาสในการร้องเพลงการแสดงละคร เวทีหรือทีวี และก็ขอขอบคุณ แฟนคลับทุกท่านนะครับทั้งที่ได้มีโอกาสมาที่นี่หรืออยู่ที่บ้านเนี่ย ก็ถือว่าท่านคือ หนึ่งในดวงใจของผมครอบครัวสุทธิวงศ์แล้วก็ อยากฝาก หญิงแกร่งคนนี้ให้กับ ท่านผู้ชมอุ้มพาเขาเดินต่อไปสร้างความฝันให้สำเร็จให้ได้ครับขอบคุณมากครับ
ผมครับคุณพ่อครับ คุณแม่ครับ อยากจะบอกอะไรกับลูกสาวบ้างครับ
อ๋อเป็นลูกเป็นความภูมิใจของพ่อแม่ค่ะที่บ้านมีลูกสามคนทุกคนแบบสร้างความภูมิใจให้แม่ตลอดค่ะ
ครอบครัวสุทธิวงศ์ครับ
และในช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาเป็นกำลังใจนะฮะส่งท้ายนะครับให้กับน้องกวางนะครับกับบทเพลงสุดท้ายบนเวที The Star ของกวางครับติดตามในช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว